สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม หรือกด ไลค์กดแชร์กันก็กดติดตามกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับ ส่วนเพื่อนที่ติดตามอยู่แล้วก็ช่วยกันแชร์ข้อมูลที่ดีๆนะให้กับบุคคลอื่นได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ดีๆ เกี่ยวกับการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารในวงการพระเครื่องนะครับ พระเครื่องผมก็แนะนำไปหลายคลิปแล้วเพื่อนๆก็ย้อนไปดู คลิปต้นๆกันว่ามีเหรียญอะไรมั่งมีพระอะไรมั่ง มีพระประจำจังหวัดของท่านไหมมีพระประจำท้องถิ่นของท่านไหมมีพระองค์ไหนที่เป็นที่ใช้แล้วมีประสบการณ์นะครับ ผมก็ทำไปหลายๆคลิปแล้ว ส่วนปีหน้าหลังจากจบเหรียญกษาปณ์เนี่ยนะครับ ผมว่าจะเอามา เหรียญที่เราเคยทำกันเนี่ยเอามาเจาะลึกและเอาเหรียญดังๆเหรียญที่เป็น นะที่น่าสนใจเหรียญที่ มีราคา และก็เป็นที่น่าสนใจเหรียญที่มันมีประสบการณ์ เอามาส่องเนื้อเอามาส่องรายละเอียดเอามาส่องตำหนิกัน เพราะเมื่อไหร่ที่มันเป็นพระเนี่ยครับมันจะต้องมีพิมพ์ นะมีพิมพ์ นะมีโลหะที่มันทำถูกต้องไหม วิธีการสร้างถูกหรือเปล่าความเก่าความอะไรมันถึงหรือเปล่า ความเรียบร้อยของงานยังไงเดี๋ยวมาแนะนำกันไปทีละเหรียญอันนี้เอาไว้น่าจะเป็นปีหน้า นะส่วนปีนี้เอาเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ให้แล้วก็เหรียญกษาปณ์หายากนะเอาให้มันครบ เอาให้มันครบก่อนเพื่อนๆนะครับโอเคคลิปที่แล้วเนี่ยนะ EP ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันในเรื่องของ การที่มีสสท่านหนึ่งอ่ะที่ท่านมาพูดในสภา เกี่ยวกับเรื่องวงการพระเครื่องเนี่ยโอ้ผมว่านะ ดีมากดีมากอยากเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยกับการที่ท่านได้นำเสนอให้กับสภาผู้แทนได้ร่วมกันฟังนะครับ และพิจารณากันเพราะว่าผู้แทนทุกท่านน่ะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหรือสสที่ในนั่งในสภาวุฒิสภาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าท่านเห็นด้วยแน่นอนน่ะเพราะทุกคนเนี่ยโอ้โหต้องมีพระเครื่องเก็บกันทุกคนเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณของคนไทยละนะมันเข้าไปสู่ในระบบเขาเรียกว่าเนี่ยจิตสายเลือดแหละทุกคนตื่นมาก็เจอพระเครื่องทุกคนเกิดมาพ่อแม่ก็ให้พระเครื่องของคอ นี่มันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่ในประเทศไทยประเทศเดียว แต่เรากลับปล่อยไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะมันเป็นเหมือนกับเรื่องปกติธรรมดาไม่มีอะไรที่จะต้องมาหันมามองกันเลยเราไปมองอย่างอื่น ทั้งๆที่มูลค่าพระเครื่องมันโตขึ้นโตขึ้นผมเห็นไหมครับว่ามันโตขึ้นจริงๆจากเล่นกันหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นจากการแลกเปลี่ยนกันธรรมดาธรรมดาวันนี้เนี่ยครับตลาดพระเครื่องเนี่ยมันมีมูลค่าเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน นะ โอ้โหเนี่ย มหาศาลนะเมื่อไหร่ที่เราเอา พระเครื่องเนี่ยนะ มาเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือมาเป็นสินค้าที่จะส่งออกหรือให้คนต่างประเทศเนี่ยได้รู้จักเนี่ยนะโอ้โหผมว่ามันสุดยอดเลยนะเพื่อนๆนะ สิ่งนี้แหละครับที่ผมถึงบอกว่าเราอยากจะให้หน่วยงานรัฐนี่เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาดูแล นะ สมาคมที่มันตั้งกันหลายๆทุกที่ทุกท่านที่คิดว่าตัวเองเก่งทุกท่านที่คิดว่าสมาคมตัวเองดีทุกท่านที่มีมุมมองความคิดหรือวิธีการเอามารวมกัน คนไทยเก่งๆหลายคนคนไทยเก่งๆหลายกลุ่มนะครับเอามารวมกันเป็นกลุ่มเดียวกันเอามาเป็นตัวระบบมาตรฐานเดียวกัน โอ้โหทีนี้แหละครับมันไปกันได้ดีเลยอะไรที่มันไม่ใช่ก็เอาออกไปอะไรที่มันเก๊อะไรที่มันทำได้ไม่ดีอะไรที่คนในกลุ่มไหนที่ดูแล้วมันไม่ คือมันเก๊มันไม่ดีมันก็เอาออกไปมันก็จะหายไปละต่อไปมันก็จะเจอแต่พระดีละ พระที่ปลุกเสกพระที่มีประวัติการสร้างที่ชัดเจน พระที่มีความต้องการทางการตลาดที่แท้จริง นะจะต้องไม่ต้องมาพูดกันว่านี่ห้างอันนี้ไม่ห้างอันนี้บนดินมันนี้ไม่ได้อยู่บนดินอยู่ในแอร์ไม่แอร์นี่คำพูดแบบนี้ก็จะไม่เกิด ถ้าเมื่อไหร่ทุกคนรวมน้ำจริงน้ำใจอันเดียวกันนะครับคนที่เป็นผู้ใหญ่ในสมาคมพระเครื่องหรือคนที่มีกลุ่มต่างๆเนี่ย มารวมกัน มาคิดร่วมกันนะสร้างผลประโยชน์ให้เกิดกับประเทศชาติของเราโอ้โหทีนี้เนี่ย มันสร้างทั้งอาชีพมันสร้างหลายๆอย่างเลยครับ นะสร้างหลายๆอย่างเลยไม่ใช่แค่สร้างแค่วงการมันสร้างอาชีพอย่างอื่นด้วยทำกรอบพระทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเลี่ยมทองเลี่ยมพระการขายสร้อยขายแล้วมันไปหลายหลายหลายอย่าง เพื่อนๆเข้าใจไหมมันไม่ได้เกิดแค่เอาพระมาแลกกันขายกันแต่มันเกิด กิจการหรือเกิดธุรกิจอย่างอื่นร่วมขึ้นมาได้เยอะแยะไป นะ โอเคเดี๋ยวดูเหรียญก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวค่อยคุยกัน EP หน้าเพื่อนๆเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญครบ80พรรษานะของพระ มหากษัตริย์รัชกาลที่9ของเราสวยงามเพื่อนๆเห็นไหม สวยงามมากสวยงามมากนะเห็นไหมครับ เนี่ยแค่ตาสัญลักษณ์เนี่ยเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆก็ โอ้โหมันนะ สวยครับสวยนะเพื่อนนะอันนี้คือในวาระ80พรรษาของพระองค์ท่านนะครับ จำให้แม่นจำให้ดีเพื่อนพิมพ์พระมันไม่ได้ยากหรอกครับเป็นเหรียญเนี่ยดูแป๊บเดียวเราก็รู้ไม่ต้องไปเจาะลึกอะไรมากมายนะโอเคเพื่อนเดี๋ยวมันยาวไปเราจะมาเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะได้คุยกันต่อกำลังคุยในเรื่องวงการพระเครื่องแล้วก็มันมี นิมิตหมายอันดีแล้วเราจะได้มีมาตรฐานการในการซื้อการขายการโหใครเก็บดีๆไว้เยอะๆนั่นโอ้โหรวยนะครับรวยนะผมจะบอกให้ทั้งเหรียญกษาปณ์ทั้ง เนี่ยพระเครื่องนะโอเคครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวมาเจอกัน